เดี๋ยววันพมอ่าเอ่อยินดีครับตอนนี้มาเอาคล้องที่แม่เจนขนฟักมานะโอ้ยดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยเฮ้ยดีใจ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 นี่ตอนนี้มหันตแล้วเนาะโอ้ดีใจดีใจเครื่องมหันตแล้วเด้อแม่เด้อตอนนี้จันทร์ศักดิ์เจตกำลังเอาบินให้เน้องน้องนกอยู่ในรถท้าพี่น้องเอ้ย ก็มเาเศษบนน็อกจานจานอันนี้บมเนมคอ okay, รอ์เน่โอ้ กันบ่าฟักนมอคอเนาะเลมันเละเนามะมันหม,ม,มนกม,งงมวงนั้นลายหังหันหามเนาะของเล่ามากเลยบ่โอ้โอ,อ,อ้ เอท่านวเข้าหาดีมาเลยตอเอเอาเพื่อี่มางนีุ่บงก็าาโตนาเราใื่อแล้วีคอกาซำการเดินทางเนาะพอคันคันฮอดเราก็อันหาตดต้อได้ทําำอะไรมือนี้พอจะเฝ้าเลิกปะเลยตอนมีเรียกที่จะไปตอเ่นนึงแล้ววาซนมาเียเนาะาโอเคทนผสมเนาะเถอะเครื่องเาบนทางในหอเถอ ทอดมันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเดี <c oughs> like ๋ยวมาลอบซองเติมเด้อเนาะโอเคเนาะสบายดีสบายดีเนาะท่านผู <c oughs> well ้ชมหลังจากที่ว่าเ่าเป็นมตรเนาะเครื่องบูมาเนาะอันนี้ก็โอ้ดีอกดีใจเี่มีจานสักจิกชแนลแล้วก็มีไอ้กิแก้วกิแก้วเบาเหลาเนื้อเนาะแล้วก็บ้าโบราณพี่น้องรอบซองพี่น้องเครื่องพี่ว่าแม่เจนจิลาท่านดีเพิ่นฝากมาแต่ แคลิฟอร์เนียเนาะคอว่าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเด้ออ้ายเด้ออยูเฮืนหเด้อพวกน้ออายสิไปส่งคนพี่น้องเอ้ยเนาะมาแล้วมาแกะกล่องเบิ่งว่าสิมีหยังพี่น้องดีใจหลายเนาะดีใจเนาะ มาเถอะพี่น้องเลยตอนนี้มีข้อความแจ้งเตือนว่ามาถึงแล้วแต่คเขาจะปิดเกิดสีข่นนพพข้อนเพิน่นเนาะพอเพิ่นโฮจักอ่าเนี่ยได้กิดสีน้ำเนาะอ่าเรเพิ่นกำลังอาดทัวร์ฮ่าจ้าของอันนี้เป็นเพื่อนเพิน่นปะโอ้ยดีใจพี่น้องเลยลุ้นกันเด้อเนาะลุ้นกันเนาะลุ้นกันลุ้นทำกัน โอ้ทางล่างนี่ก็เป็นหน้าเขาพี่น้องเลยงามเนาะไปดีไปดีพระงึกวมัวน,นี้บุกถึงที่แต่ว่าพัดปิดแล้วเนาะสาข้าแต่ว่าคอเนาะม่นี้เนาะบาพนันามาใ,ใกล้เลยคอเพ่น อ่าพอจะดสักจิกเพิ่นก็ูจักกันเลยเนาะมีรถทาเนาะดีใจพี่น้องเอ้ยจะได้ใส่ยังน้ออ่าแม่ากมาแต่คลิฟอร์เนียเนาะจัดสักิกกําลังอยพนเนาะ บ่ที่กับมือนี้เนี่ยโอ้เออไอซีพีฮับโต้นะมานี่นะเพราะว่าโม่ไอซีกับปากไล่มอแร่แล้วเครื่องเราสมาฮอดเครื่องมาฮอดโอ้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจังซีเนาะถือว่าจังสักจึดพันจ่าเดี๋ยวไปฮับออกพนักงานพมันลืดหนึ่งเนาะอยเด้อบ์บรถเด้อโอเคทำผสงต้องให้ได้เนาะมาหนี่เนาะ เอาเคเนาะทำผสมเนาะอารอทาผงแป้งหนึ่งพี่น้องเลยโอ้ยดีใจดีใจเนาะสาขาวบันนาเนาเอาน้ำดีใจไรเนาะเราทาเพผงแป้งหนึ่งเนาะโอเคตอนนี้พวกเราก็มาถึงบริษัทหนับเครื่องกันแล้วเอาฮะบังลุ้นๆนน้ำกันพี่น้องเนาะใหญ่ค่ะโอทีเอเนาะ ขอบใจขอบใจพอ่อลงอ่าเมือว่าแล้วเนาะมาพวันนี้ก็จะเป็นพี่น้องเลยพอจะได้กลับบ้านวันนี้แล้วก็อ่ามื่ออื่นจะได้เข้าไปบ้านห้วยเมียงแล้วก็ไปนอนที่อ่าในป่าเป็นเวลามู่จักมือ,นอเนาะฮะเฮ้ยเจหนี้ตอเนื่ไอ้ว้าปับปับปัลุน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 ปับ แทงแทงแทงอยู่ในเอ้ยจับกบพี่น้องเนาะลงไปจับกบอยู่บ่อขึืนเต็นแฮงดีใจดีใจเนาะว้าวมันก่อนขึ้นมาเลยนี่งเนี่ยผมเห็นตัวดี้เอโอ้พ่นเข้าไปเอาอยูไหนเนาะรุ่นรุ่นกันเด้อ รอบซองเหน้องไงเนาะเราว่าสิฮอดวันที่เก่าคือว่าฮอดบกอกำหนดอืมเอยแม่วาฮอดวันที่แปดอืมตอนนี้วันที่หนึ่ฮอดไวกดกำหนดหน่อนจาจ้ดสนาฟนะอื้ขฟมาห้าล้านะจอ่ามา่าฮ่าฮ่าา คาฟ้าอย่างห้าหลานพี่น้องโอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเครื่องโมโัวเป็นยังพี่น้องไปลุ้นลนดมกันไปไม่หัวของมาฮอดเด้อแม่เจนเด้อไปเดินทางต่อลุ้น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 ดมกันเนาะพี่น้องเลย หน่อไทยในเมืองขี่รถนอนนี่นหน่อไทยในเมืองเลยเนาะ ได้เด้อโอ้ này บ้านนอก nó ขี้ nó บรมมารำวังเนาะจังบ้านนอก nó แต่เมือง โอ้โหโอ้โหอตอนนี้มาแล้วอ่ะไอ้ยรุ่นรุ่นรุ่นว่ามีข้องไพ่เลยเฮ้ยทีเด้อแ <Okay. S 1> ม่เจนเนอนี่สนุกกันมาเบิง้งมียังนะเนาะขล้องคนน่ะเนาะอุ้ยปัดเปิดเค้กเบอร์อเดย์เลยเนาะ โอ้ถูดเดินทางมาไกลขนาดเเลยนี่ยมาแต่ห้าล้านกันโอ้ค่าฟักไอ้ห้าล้านโอ้ห้าล้านไปสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบเลี้ยนห้าล้านบ้าหอดเลยเด้อนี่นี่อ่าสบายดีแม่แดงซองเอาเพิ่นมีซองอลไรตอนนี้ฮะสาวครูนูแดงสาวครูนูแดงแนว ชแนลโอ้ฟังคลิปดาวพัวพี่น้องฟังคลิปดาวพัวเนาะอันนี้ฟังคลิปดาวพัวดาลูกโบจ้าโบกลับไปก่อนนินทาไปก่อนเออนินทาชาวบ้านนินทาชาวบ้านคอนเทนต์เด้อคอนเทนต์เพื่อนจะมีดาวพัวนินทาชาวบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะซ่องกันสาวครูชแนลเนาะโอ้อ้าไอ้กีแก้วอ้าขึ้นก่อนนอนโอ้ไอ้ไอ้ใหญ่ขึ้นมาก่อนมันยังเนาะเังแกเลยแกเลยแกเลยใจหูเป็นช็อตเลยจ้ะ ไอ้หุ่นช็อตเลยเนี่ยโอ้มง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 ยังว้าวนี่แหละสินต้องการโอ้มีมอนมีมอนก็จะซื้อมงมาโอ้สี่ร้อยสี่ไปเลื่อนเลยนี่นะราคาปอนะนั่งอันนี้อันนี้อันนี้เป็นมงเดินป้าเนาะมงทารอเมริกันเลยโอ้ขะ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 อันนี้ก่อนอันนี้ออกอันนี้ออกก็เดินมาเก้าที่โอ้มันคนแล้ราคา เป็นแค่เทียนไขนนจะเทียบอะไรกับไฟฟ้ามืาาอ <c oughs> บับหลอกาวเาซ่าอะจริงหรออ้ยทำมาส,สก์ราคาโมงตัวนี้เป็นบุญบุญแค่บุญ,บญ,บญมืออะไรนี่นะสวยมากว่านี่จต่เป็นเจนไดไรเดอนันน่น <400 S 1> ราคา400กว่าเลียนพีน่น้องเ้ยเนาะคัดเป็นเงินกี่พอทึกอยู่เป็ดลานไผ่มือจับมันจะมีอันเข้มทิด มันจะมีวัแทะองศาอ่าสุดไฟี่แหละไปจี้นี้นี่ยังเหวดเนาะสี่สันสองศาอ่าอากาศมันนี่ออินะโอ้อันนี้มขบตึงหัวใจวะสองหละเออมีการวัะความดันหัวใจโลหิตตรงเลเกมเนาะเกอ่ากีส่ดทกมีมีวัตสิบจทังแต่ละคานั่นแหละแปล้านไปเนาะ แต่ว่าเราหลอดอีซายเบิ้งก็เนาะอันนี้สมมุิกลางคืนเห็นบอกเนาะครับบนเอามาเทิกมือเลยเห็นไหมเออแล้วเขาตั้งให้ทิกตองระดีเสมอหลักเก่าอันนี้อันแกนของข้าพเจ้าเียแกนพักโอ้อบใจได้เลยอบใจไปเช่นไรกเด้อพอแล้วเด้อโมงเด้อเอาครบกันเลยเนาะเท่ๆอันนี้แกนพักยังี่แกนอันดอกไม้อ่ะต่อไปเลยอ่ะอันนี้ของของผู้ใดนี่นะคือซีเมนต์ทุ้งผืนใส่ไปใส่เนาะใส่เครื่อง ต่อไปยังนกน้อยน้อยอาะแกบังโอ้นกน้อยเอาเป็นซินเด้อเงี้ยเลยเอ้ยใส่ไว้ก่อนโอ้เด็กนันนันใส่เลยเนาะใส่เลยแล้วมวะเนี่ยโอ้ไม่ไหวโอ้พี่น้องเลยโอ้อัานอ่านเราเสนโอเล่โอเล่โอลิฟโอล้หนุกสวยจังเลยหนุก ก็มีหดอันตัดนี่มาพร้อมเลยนี่เอาใส่เลยนกเอากาไว้พร้อมใส่เลยบอมันมีอันอันตัดพร้อมต้นนี้ราคาเท่าไรต้นนี้ราคาร้อยห้าสิบบอกโอ้โหบ่กไปบอกไปสี่ร้อยไปคือกันสี่ร้อยไปคือกันแน่นเลยกระเป๋าอันึ่งสองสามร้อยสแปนคันกันเอ่อแต่ว่ากระเป๋าเพิ่งมาเนี่เห็นบ่ท่านผู้ชมกระเป๋านี่ราคาคำนอยู่ไทยนี่ตอนนี้อะไรเสียภาษซี่เอ่อเพิ่นเสียฟัสซี่แล้วเนาะคั้วคำนอยู่ไทยเนาะอันนี้เพิ่นฟ้ามาจากต่างประเทศเด้เนาะคืออยู่30,000กว่าบาท กระเป๋าหน่อยนึงอืมตัวนี้เก็บแม่ละเด้อเนี่ยเดี๋ยวโอเคเนาะอันนี้น้องนกได้แล้วเด้อแม่เด้อขอบใจเด้ออ่างามไรเอาต่อไปไม่น่ายเลยครับแดงต้องหัวไทยเลยนงไอ้จ๋าโอ้ซ่องซ่องนินทาผัวพี่น้องเลยด่าผัวนินทาสาวบ้านเอออะไรมักกันอันโอ้คือการนั้นคือคู่มือกันได้พี่น้องเลยเนาะ นี่อันนี้ ا ا ออเอาเมียนเด้ออันไปที่ระลึกเด้อทุกอย่างเอาไปหมดเด้ออันนี้มัน,นเพิ่นเฮ็ดอะไยัง <wh> อันนี้ยนะตัดนี่นะออแกนี่นิเอนาตัดอันน่ะคอห้ามผู้ดีกับแค้นผู้ดีพราะเราผู้ดีเด้อตัวนี้นี่ห้ามเอาเมียนไว้เด้ออาคุณนูแดงอ้าขอบใจแม่แดงขอบใจขอบคุณค่ะคุณแม่มาถึงนูแล้วนะ ไอ้สามนเป็นเโอ้บรีนอโซเรีย้ะแค่จะลงบุหรีอเลยจะเมื่อตลอดอ่านต่อไปอานต่อไป้เบอ๋อเบียนอสว่ามอบให้น้องนกกระเป๋านี้พี่นองเลยนี่มียี่ห้ออันนี้เป็นย่ห้อเพิ่อนพี่น้องเี่ยอ้อบบูนานบูี่เียนไก่พี่น้อ ถ้าเป็นเงินไทยคืออยู่สามมื่นไปก็ก่าบาทนี่นะ<อ>พี่นอ้องก็อย่าโอ้อ้เพิมม่มม่ไอแต่ไอมองมานองเด้ออ่าขอน,นี่นี่งตมาอันนี้ตกมานี่ตกมานี่็อกไหม้บอเน้นีนีอ้าวบุญนำโยาอันเะบ่นี่สัูโอไไ้ไม่ไหนไม่ไหน่ไหนโอ้มีไหนเลยพี่นอ้อง ต้องอันนี้ไม่น่าบ่ต้องมันสักครูอันนึงเนาะจะเป็นงไออยู่นี่เออแล้วอยู่ไนมีเครื่องเด้อเราจะมีจะมีอะไรนี่น่าจะเป็นงไอสักบ่นี่ๆๆเนเขียนซือเพิ่นเขียนซื้อแล้วเออยู่ในอันตัวีเจ้าอยู่นี่ นี่สักซิดอ่ะคูนี่อันนี้จะไม่นะบนน้ำตวใหญ่มันร้อนตรงนี้แม่บอตรงนี้แมนๆๆๆนี่หนี่ขั้วคุณแม่โอ้เเออตัวนั้นนั่นนี่สาีนี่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 ตอนนี้อยู่ในบัวหัวมันย่งเลยเนาะโอ้อันนี้มันย่งวะเออมีเสียขอบอนุ่นกับเสียข้อค่อยได้ก็ เออมาอยู <ider Stadium> ่ทางนี้เนาะเออทางนี้เนาะเออนจะเป็อพี่น้องเอ้ยเนาะวิจารต์แต่ก็ใส่ตัวนี้กันดื้อแม่เจมินนี่ใส่คอของบอลนูนใส่ตัวนี้กันตัดแค่ไงใส่คอของบอลนูนเอออันนี้ใส่คอบอลนูนนี่น่ะโอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ส้มได้นี่น่ะฮึมเดี๋ยสือิชิตเอาจำมาเลยจำกองอะไรเลย อ่นงบอ่นยซือุนเน่นนอ่อ้ี่น้องมีสั้นอ้าสั้นเยอซ้อันนี้น่าจะเป็นไซยคอวิกเตอร์แมนจะมีไซคอกัเนาะมีขอ้นเก่าติเอาเก่เก่าตินี่โอ้แม่แม่นี่ไซคออิตาลีอโอ้มีแว่นอีก ออโดดนี oh, a, a, <S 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 ่ใส่กระป๋นุนบ่อน wow ี่ <s <s ่นอับนอใส่านูนี้เน่ยใส่กานุ่นเส้นันอนเส้นนอนนี่เส้นนอนอันนี้ของคุณแม่ซื้อให้ผมเวลาจะขึ้นเวทีนะของานุ่นะังนอกบานูนต่างหากี เรือเดียต so no. ้องใม้กล้องสนัต้องมีไม่ได้หรือก็ีรมองอบถือดิอันนี้าวันเสาเดี๋ยวตัวจะตั้งที่ตรงนี้นี่ใส่คอพี่น้องพุนจานไปกับเส้นขึนาวล้วได้ต้องกันเลยนั่นนี่้กน้ำตาน้าตลอดแล้วได้ไงสุขสมองนะเฮ้ยวันนี้มงเอาไปติดตัคนมาสื้เลยเอ นี่มาแล้วใใมงโอ้ยพี่น้องเลยเ<ม>นาะนี่โอ้สั้นสันสัน,สนประดับผู้นึ่งนะ่ะทึกอยู่ทนายจายัดลองไล่ดูมงแปดล้านปลายค้อนี่จะเพิ่มใส่ยข้อนี้เนาะกับแว่นนี้ตัวนั้นตึ้มน่ยนะเออน่าจะเศร้าไปลา้า,า,ลานพี่น้องเลยลห้อยห้าสิบรอยห้าสิบเลียญบ่อันนี้แปดล้านโอ้ยพี่น้องสั้นสันบุเคยบุเคยได้ แก่ก้องคแควนด้วยด้วยความภูมิใจสั้นเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวไปศึกษา์สัไปหีตังกันนะสัตตังแล้วก็ระตัดแล้วกันบาหตังกันได้ยังพนมปุ๊บกระมีในตู้อีกเลโอ้พี่น้องเลยเรียบร้อยแล้วเด้อแม่เด้อนี่เโอเคแล้วเด้อแม่นี่คุณ ด้วยอ๋อจบวะบาดต้องงยไเนี่ยมีสิบน้บยานไม่เราใส่แก่นดอกใหม่นะเราานกดกใหม่สิบ่เซนนนี่จาอืมีกับนี่ดูรคาเลยสา้อยเอยเอันนั้นเนาะเีนอ่ะถ้าผสมเนาะเบิ้งเบิ้งเ่บเ่อ่ะเบิ้งดูให้เขาจ้เบิ้งอแต่ว่าอันนี้มันวายุเมืองนอกเลยแต่ว่ายุเมงไทยนี่สามไป บาดพี่น้อเอ้ยสวัสดีสุขสุขเดียวนี่นะกล้องนี่เฮาเดีกันนเอาไว้เด้อเอาไว้เป็นที่ระลึกเด้ออ๋อเออใส่ใส่ส่งนั้นเลยบ่ฮะจส่งเดเกินไปนันนี่จั่นเกินไปอันนี้อันออาแม่เพิ่นอันให้ค่อยอยู่บ้านใช่เวลาเวลาขึ้นเวทีเออว่าอยู่อันนี้ก็ป้าเอออันนี้นะเวลาจะไปงานทงานนี่นะคืออยู่หน้าบ้านนั่นะตัวก็าซะตัวเออีดใส่อบ่ฮปปี้ นเก่าซหาก็เลยนี่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้สิไปใส่อยู่ตู้เด้ออันนี้ที่เอาไว้เข้างานนี่เนาะนี่อแเาใส่กับขึ้น่บ่ตึงเนาะอาแกะออกมาตัวตึงกอได้เนาะจะมีชับเด้เป็นอันนี้เป็นแพ็คคู่ตัวนี้นะตัวนี้ตนี้กับตัวนี้ส่ํากัน เด็ดตัวนั้นนำเด็ดไม่ล่ะเออตัวนี้เป็นตัวนี้เด็ดพวกข้าตัวนั้นเลยนี่โอ้สวยมากกันนี้พอดีจะเดินป่ามื่อเด้อแม่เด้อขอบใจเด้อแม่เด้อนี่มฮอนมาเที่ยงแบบไหนป้าเถิดครับยังได้ก็ใช่เวกนั่นยิ่งได้ไหมนองจดกจะได้กลุ่มแปลงขอเสีอตลอดเลยนะโอ้ยฮอนเอ้ย อือไป่งรเ่มงนี่นนี uh, ่ขูมือมันอยู่นี่สะอาดขมือคอยกะคำบวางอย่นี้พ่อตพี่นองเลยฮะขูมือจะ่่สิ้มจิล้วมราคาเด้ออโมงโมงขึ้นงานเด้อคอยดะโมงขึ้นงานเเท่าไรจันสามร้อยปายเนาะสามร้อยสมอหิมงตัวนี้สี่รอยเท่าไรจันนี่นะ ประมาณ480นี่นนนแหละโอ้บังเอาเอามาพวกดูถือข้อไหนขอ้อไหนบวกดูใส่ขออ้อนี้แว่นนี้อ่าตัวนี้มันเป็นแพ็กเกจคู่ใส่ข้อกับแว่นอัน,นลอยหา้หาสิบลอยห้าสิบเนาะเอาเด้อมองละไล่แต่ผู้เดียวนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะและ้วก็ออกมาเอ่ะอ,อันนี้บอลน,นู้นเนี่ยบอลไล่ออาอะไนี่พอเพิ่นกาอเอาเป็นข้อบอลนู้นนี่ไล่แต่ข้อบอลบอน้ำนึ่งแว่นกับอ่า ซะข้อน so <cat> ี้เนาะ150เนาะเอาบวกน่สของบ้านเฮากล150บวก400ให้อ่าอันนี้480บวกแล้วกเอาบวกตัวตัวนี้เออบตัวนี้ันี้แหละตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้280บวกอ่าบกให้อ่าเอ่นี้ี่คนน่ะเออกระเป๋าเออบอกงกระเป๋าท่านเท่าด ามรอยสดลลสามรอยสปบวกโมงสี่ร้อยสี่รอยสี่ร้อยแปดสิบกันหนึ่งมนสี่รอย่ไหมใช่คุณหนึ่งพันเจ็ดร้อยอ่าคุณคุณคุณแม่คณะเนี่ยเด่๋ยวสมุซก็ได้ส้มส้มเลยสามสิบสี่ล้านตแปล้านจะได้ไม่ได้อ่าบ้าบุน้ำและน้องนกทึกอยู่สามสิบสล้านกีพี่น้องเลย อันนี้กระซับอันเดียวกันอ่าอันนี้คือกันบอกไอ้กี่แก้วอีกสร้างสิบสี่ล้านเป็นสร้างสี่ล้านเป็นหกสิบแปดล้านอันนี้เสียเอาไว้อยู่นะเด้อแปดล้านเอาบวกตึ๊งแปดล้านทานเอจ็ดสิบซนอันนี้สิเก็บไว้ยูมิวเซียมเออเก็บเด้ออันนี้ก็ไอเก็บไปได้เด้อคนเนาะอันี้กเก็บเด้ออันนี้เด้อเก็บไว้มาสวนเก็บไว้มาสวนเลยคอมบอนู่นเอาออกแต่นี้กับนี่เอาไว้ อันใส่กล็ดอกไม้าดพี่น้องเอ้ยขอบอกขอบใจเด้อแม่เด้อนี่ไปกินข้าาวยขอบใจเด้อแม่เด้อขอบใจไลยแม่ใหญ่ใหญ่ไหมขอบใจเด้อคุณแม่มาทอดมาเทิ้งเราได้ไหมเด้อมาเทิงแล้วงามลยรกอไปซื้อกระดาพ้วเลยแม่เอ้ยกราดาลูกชายแม่อีกแล้วเดี๋ยวนี้เปียเลยซะตัวนี้เลยเชิญไปได้มีกระเป๋าไปไปซาติเรมีกระเป๋าตัวใหญ่เลยนะซาตุนี้ตลอดไปเลยบระเด็นะ บ่มีราคากระเป๋าได้จะจะสูงข้อนี้แหละอืออืออันนี้แหละเอาไปแล้วเอานั่นๆเด้อแม่เด้ออ่าพิเศษก็เขอโบกขอบใจเนาะบังอ่ะจ๊าบเขอบใจอีแม่เด้ออานุแดงอ่าที่ว่าน้องนกเป็นตัวเลยอีแม่ามหัศนี้โอลูกะมาหัศเครื่องอีแม่หมอดอดไปที่เรียบร้อยแม่เอ้ยซึ่งขนาดคนขั้วของพโพลูนี่กระทึกอยู่สามสิบสี่ลานซองขั้วขัวกับเป็นอยู่รวมทั้งหมด ถ้าไอแก้วท oh ั้งซ bon ักก่อนๆนี่น่าจะเจ็ดสิบปลายกว่าล้านพี่น่อยเนาะแต่แม่เพิ่นกะซื้อมาให้พอลูกพวกเตากะโอ้ยอกดีใจขอบุญขอบุณนะแม่เนาะขันบ่มีนี่แม่มาช่วยลูกช่วยเตาเขาโคตรจะบ่มี่ปัญญาที่จะได้แหละเป็นองเนาะจะบริษัยหรือไอแก้ะ อันนี้ก็ขอบใจแม่เอ้ยขอขอให้แม่จงอยู่ดีมีแรงลำรวยหาได้มาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อสุขภาพเขาแข็งแรงอายุเป็นผมโ่มใส่น้ำลูกน้ำล้านดนๆและตลอดไปเด้อแม่เด้อสาธักคุณแม่นะครับรักคุณแม่นะก็เรียกว่าฮอตแค่นี้เนาะบางบุญนำแล้วก็ทุกคนกับทีมข้อมรัลทุกท่านเป็นเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะฝากสองดาวพวยกันอ๋อสองดาวพวยคือนินทาซาบาน ซาวคลูซาวคลูชแนลเนาะแต่ว่าคอนเทนต์เพิ่นกระเช็ดแบบตาผัวดะกันินทาสบานพี่น้องเลยเนาะพอดีจะเบิ่งกับพากเข้าไปติดตามบวงเดือพี่น้องเด้อโอ้ยไม่ชอบมากถือเป็นเรื่องฟันเลยโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้บารมีนำกระชับความรักทุกท่านเป็นเพียงเท่านี้แหละก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเลยสําหรับคลิปนี้ก็คาร์ควาสบายดีเอาไว้